ได้ด้วยเหรอวะของแบบนี้เนี่ย
เดิม
มันก็อาจจะทำได้หรือไม่มันก็อาจจะเฟกขึ้นมาก็ได้ใครจะรู้
หรือไม่ก็คน
แบบว่าอาจจะเฟกคอนเทนต์
อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
หรือไม่ก็คนที่ หรือไม่ก็คนที่อาจจะทำอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นได้
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พรุ่งนี้มีม็อบที่ทำงานกูนะครับผม
ที่ทำงานถูก
เออมึงก็ไม่ต้องไปดิ
ไปแล้วกลับเร็วหน่อย
เฮ้ยไม่ต้องไปเลย
เอ้า
<laughs>
โจอาทำงานที่สำนักงานอันนี้เหรอ
ตรงข้ามนั่นแหละ เอสซีบี
เอส ซีบี
ได้
เอ้า
<laughs> ซอยตรงข้าม
โจอาอยู่ เอสซี บี เนี่ย
ใกล้ดิเดินเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วน่ะ
ไม่ได้อยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยใกล้ๆเขาไม่นับหรอกไม่เกี่ยว
เอ้ยแต่มันคนละฝั่งไหมอ่ะ เอส ซี บี มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งไหมอ่ะ
อยู่อีกฝั่งแต่ปิดถนนก็ไม่เอานะครับ ไม่ปิดถนนนะครับ
โจอาก็เดินออกมาแล้วก็บอกว่าผมไม่ได้อยู่เอส
ไม่ปิดถนน มันม็อบบนตึกมันม็อบบนดาดฟ้า
ซีบี ครับ
โห
มึงไม่รู้เหรอ
ไปทำอะไรกัน
อ้าวแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไง
กูชอบม็อบบนดาดฟ้าว่ะ
ยังไงอะ โอ้ยจัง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 
แต่กูไม่ชอบชูสามนิ้วนะวะ
เออ
เพราะเราต้องอยู่สูงกว่าเผด็จการ
ชอบชูนิ้วเดียวมากกว่า
เฮ้ยนิ้วโป้งแน่นอน
เยี่ยมไปเลย
ทำไมฝั่งรถมันละลายโลกเก่งวะ
เยี่ยมไปเลยพ่อมึงไง
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในเกม
เออลากไปทีเข้ามา
Overwatch ที่ตายไปแล้วครึ่งตัว
ฝั่งรถพังโล่เร็วมากเลย
ป้อมอีกแล้วเหรอวะ
มีมีป้อมมีป้อมมีป้อมยิงหน่อยฮิวก็ได้ใครใครตัวฮิวมีปะ
ให้ยิงให้ แตกยังแตกยัง
ครามเลิฟอยู่ไหนจ๊ะ
แตกแล้วแตกแล้ว
ครามเลิฟเฮลมี
ทำแล้วเล่นตัวอะไรอ่ะ
เล่นมวยมวยเยอะ
เออ เอาไฟอย่างที่
ว่าว่าคุณครามเลิฟเขาไอ้นี่ว่ะเขาเขา <laughs> เขาฮิวหมด
โอ้ยดังฮืดเลยดังฮืด
เอฟเค ห้าวันข้างหลังริปเปอร์เออ
อีกสักหนึ่งตัวไหมนักจ๋า อีกสักหนึ่งตัวไหมล่ะครับ
ได้ปะวะ
อีกสักเจ็ดแปดตัวไหมล่ะครับคุณผู้ชม
อืมโหดจริงๆโหดจริง
ได้เถอะ บอกแล้วตัวนี้ตัวเมนกูแต่ไม่มีใครเชื่อ
ตัวไหนตัวเมนนะ
ตัวนี้คือตัวเมนของเจโอ้ไม่น่าถอดแม่งอึด
เราว่าตัวอา เป็นเมนทองยอนด้วย
แม่งละลายโล่อย่างไวอ่ะเออเอาแม่กีมาดีมาก
แต่เรียกง่ายๆว่าแรดทางกายนะเอ้าไม่มีชิปแล้ววิ่งเข้าไปทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน คนเราต้องมีท่าชิปก่อนนะถึงจะเข้าไปบวกได้นะครับ
อุ้ยเหี้ย
จักกระโดดเข้าไปแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยชิบหายแล้วจบจบจบ
มีคนก็ถามว่า
จบ
Watch Around เป็นองค์กรอะไร
<laughs> องค์กรชุดดำเลย <laughs> ใช้คำว่าองค์กรด้วยนะ ก็ชอบ คุณแกนมาร์ทนี่ก็
เผื่อแบบ ไม่รู้ไงว่ามันเป็นหน่วยงานอะไรหรือเปล่าไง
อ๋อ ชื่อมันเหมือนหน่วยงานเหรอวะ
Watch Around ก็เหมือนอยู่นะ เหมือน Watch Dog Thailand อะไรเงี้ยแดก
เออไม่กิโลไม่กิโลแล้วไม่กิโลแล้วไม่กิโลแล้ว
โอ้ยมาทางนี้ทำไม
เล่าหูเล่าหูอุ้ยเฮียเฮียโคตรแรง เหตุการณ์ปกติหรือยังเอ่ย
เอ๊ะคุมอยู่คุมอยู่
ไอ้ฮันโซอยู่ไหนอ่ะ อุ๊ย
โตตายไปแล้วไม่ใช่เลย
ยังอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
มันยิงจากบ้าน ทีมิไตซูซี่มิสเอนั่นเองนะครับผม
ไอ้รู้จักได้ไงว่ามิสเอ
อ้าว
มิสเอก็คล้ายกับมิสยูแหละนะว่านะ
อ้าว
ฮิวหน่อย เดี๋ยวจะเฮลิคอปเตอร์ให้ดู
อ้าวยิงหัวใครวะน่ะ อ้าวเรียบร้อยดีว่าโดนแล้วน่ะ อีเรียเรียไปก่อนกี่ตัวเอ่ยเหยียบขี้แต่
โอ้ ย เฮ้ย แม่งไอ้เพลย์เกมสวยๆก็ทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะ แม่งเฮลิคอปเตอร์หน่อย
เฮลิคอปเตอร์เหี้ยอะไรเหยียบขี้ทั้งแอปเลย
เหี้ย
รีบใช้ทำไมละเหลือตั้งสี่สิบวินู้น
ก็ได้เก็บอีกทีนึงไงครับผม
ทันเปล่า
ไม่ทันหรอก สวัสดีคุณอิมิไตซูซี่ด้วยนะครับ
นี่เอ้ยพี่ไตซูโยแล้ว
ตูโยยังตายแล้วนี่
หายแล้ว อ้าวจบเนี่ยนะจบแล้วนะ ไอตัวสองตัวเนี่ย
ทางขวา ฆ่าได้ แม็กกี้อีกตัวนึงเอ้ยฮันโซอีกตัวนึง
ฮันโซตายไปแล้วนะตายตายก่อนไม่กี่ไหมอ่ะ
หล่อม มันไม่เข้าแล้วมันไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวได้เกมสวยๆจาก แม็กกี้ฝั่งนู้นนั่นเอง
การ เหยียบขี้นั่นเอง
<laughs> แค่เดียวขี้ไม่ได้เลย โหฝั่งนู้นเขาเพิ่งหัดเล่น
ได้ใช่ไหมเลย
ไม่เอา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  ไม่ได้
เอ้ย
ไม่ใช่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 
เอาไม่ใช่นี่หว่าโธ่ไม่มีอันตีอ่ะเซ็งว่ะ
เออ
นี่
ไม่เอาอ่ะไม่เอาช็อตนี้
Better safe than sorry นะครับผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกสักเกมไปเกมสุดยอดไปนะนะ